ซื้อที่ดินในนิคมสร้างตนเองมีความเสี่ยงไหม เวลาเรามองหาที่ดินในต่างจังหวัด เราอาจจะเคยได้ยินชื่อที่ดินนิคม หรือที่ดินในนิคมสร้างตนเองกันมาบ้างนะครับ ซึ่งมักจะเป็นที่ดินที่รัฐจัดสรรให้ มีชุมชน มีสาธารณูปโภคพื้นฐาน และมักจะมีราคาที่น่าสนใจทำให้หลายคนอยากเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของ แต่คำถามสำคัญก็คือ ที่ดินประเภทนี้ เราสามารถซื้อขายกันได้เหมือนที่ดินทั่วไปหรือไม่ และมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของที่ดินในนิคมสร้างตนเองให้ทุกท่านได้เข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า นิคมสร้างตนเอง เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นตามพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนมีทั้งที่อยู่อาศัยและที่ทำกินเป็นของตัวเอง ดูแลโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการครับ ซึ่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดินประเภทนี้ จะมีลำดับขั้นในการพัฒนาอยู่ครับ ขั้นเริ่มต้นคือนคหนึ่งเป็นเพียงหนังสืออนุญาตให้สมาชิกนิคมเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินได้เท่านั้น ยังไม่มีสิทธิ์อะไรมากมายครับ ขั้นต่อมาคือนคสามหรือหนังสือแสดงการทำประโยชน์ ซึ่งจะออกให้เมื่อสมาชิกได้ทำประโยชน์ในที่ดินตามเงื่อนไขครบถ้วนแล้ว เอกสารตัวนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นหลักฐานแสดงสิทธิ์ที่ชัดเจนขึ้น และเป็นเอกสารที่จะนำไปยื่นขอออกโฉนดที่ดินต่อไป และขั้นสุดท้ายคือโฉนดที่ดินนสสี่ครุฑแดง ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์สมบูรณ์ที่สุดครับ ความเสี่ยงทั้งหมดอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่เงื่อนไขและข้อจำกัดในการโอน ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละช่วง ช่วงที่ยังเป็นนคสามนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดครับ กฎหมายระบุชัดเจนว่าที่ดินที่ยังมีเอกสารเป็นนคสามอยู่นั้น ห้ามโอนให้แก่บุคคลอื่น ยกเว้นการตกทอดทางมรดกสู่ทายาทโดยธรรมเท่านั้น ดังนั้นหากมีใครมาเสนอขายที่ดินโดยใช้เอกสารนคสามสัญญาซื้อขายนั้นจะถือเป็นโมฆะทันทีครับ ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย คุณจ่ายเงินไป แต่คุณจะไม่มีทางได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นเลย ช่วงที่ได้เป็นโฉนดแล้ว หลายคนคิดว่าพอเป็นโฉนดครุฑแดงแล้วจะปลอดภัย แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ เพราะโฉนดที่ดินที่ออกโดยมีที่มาจากที่ดินนิคมสร้างตนเอง จะมีเงื่อนไขสำคัญสลักหลังโฉนดไว้ว่า ห้ามโอนภายในกำหนด ห้า ปี นับแต่วันที่ได้รับโฉนด ยกเว้นเป็นการตกทอดทางมรดก หรือโอนให้แก่สหกรณ์นิคมหรือส่วนราชการ ดังนั้นการซื้อขายในช่วง ห้า ปีแรกนี้ ก็ไม่สามารถไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินได้เช่นกัน ถ้าเราไม่รู้แล้วเผลอไปจ่ายเงินซื้อไปจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณซื้อที่ดินนคสามคุณจะอยู่ในสถานะที่เสี่ยงมากครับ เพราะสิทธิ์ในที่ดินยังเป็นของผู้ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาคือคนเดียวที่จะไปยื่นขอออกโฉนดได้ ถ้าเขาเกิดเปลี่ยนใจ หรือเสียชีวิตลงทายาทของเขาก็จะรับสิทธิ์นั้นไปแทน ส่วนคุณก็จะเหลือแค่สัญญาซื้อขายที่ฟ้องร้องให้โอนที่ดินไม่ได้ ทำได้แค่ฟ้องเรียกเงินคืน ซึ่งก็ยากลำบากและไม่คุ้มค่าครับ ส่วนถ้าซื้อโฉนดที่ยังติดเงื่อนไขห้ามโอน ห้า ปี ก็เหมือนกันครับ คุณจะยังโอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้ ต้องรอจนครบ ห้า ปี ซึ่งในระหว่างนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผู้ขายอาจนำที่ดินไปสร้างหนี้สิน หรืออาจมีคนมาให้ราคาสูงกว่า แล้วเขาผิดสัญญาไปขายให้คนอื่น คุณก็ต้องไปฟ้องร้องกันอีกวุ่นวาย แล้วจะซื้ออย่างไรให้ปลอดภัย ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดครับ หนึ่ง ต้องซื้อขายเฉพาะที่ดินที่มีโฉนดที่ดินนสสี่ออกมาเรียบร้อยแล้วเท่านั้น อย่าไปยุ่งกับที่ดินที่ยังเป็นนคหนึ่งหรือนคสามเด็ดขาด สอง เมื่อเห็นโฉนดแล้วให้พลิกดูด้านหลัง หรือที่เรียกว่าสารบัญจดกระเดียน เพื่อตรวจดูว่ามีตราประทับห้ามโอน ห้า ปีหรือไม่ และโฉนดออกให้ณวันที่เท่าไหร่ สาม คำนวณดูให้แน่ใจว่าได้พ้นกำหนดระยะเวลาห้ามโอน ห้า ปีแล้วจริงๆ หากพ้นแล้วที่ดินแปลงนั้นก็สามารถซื้อขายได้ตามปกติครับ ที่ดินนิคมสร้างตนเองถือเป็นโอกาสที่ดีในการมีที่ดินเป็นของตนเองครับ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในข้อกฎหมายและข้อจำกัดต่างๆ อย่างถ่องแท้ อย่าหลงเชื่อคำพูด หรือทำสัญญาซื้อขายกันเองโดยไม่ตรวจสอบเอกสารให้ดี การตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารสิทธิ์และข้อเงื่อนไขทางกฎหมายเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนและสำคัญอย่างยิ่ง หากท่านไม่แน่ใจ หรือต้องการผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจสอบเพื่อความมั่นใจสูงสุดก่อนการลงทุน Nine Step Consult ยินดีให้บริการครับ อย่าให้ความไม่รู้มาทำให้คุณต้องเสียเงินลงทุนไปอย่างน่าเสียดาย หากมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ทันทีตามข้อมูลบนหน้าจอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ